สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า
เวลาเลือกตั้งตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนฮอด 17 นาฬิกาเนาะฮอด5 โมงแลง
มื้อนี้ก็ วันที่ 13 มีนา
โอ้พี่น้องมาจากทางไหนเนาะก็ติ๊บเขาใหญ่ใช่ไหม
64 นะคะ ผ่าปลาหนองทอยค่ะ ทางนั้นเพิ่นเอารถลงไปเลยเนาะคือลงใดนะคะ
พี่น้องน้ำโขงบึงโขงหลงกับมาเอาป่าหนองทอยได้หมดเนี่ย
หนองทอย
คนเอากินปลาน้ำโขงดนเรามันอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะว่ามากินหนองทอยบางรูปปีนี่ว่าครับ
หนองทอย ผ่าปลาค่ะมื้อนี้ค่ะ แต่อากาศจะครึ้มๆนะคะ
ก็ขอบคุณพี่น้องจากทางบึงโขงหลงนะครับ
เย็นๆค่ะ หลังจากที่มัน
จากทางบึงโขงหลงมัน
ฮ้อนมาหลายมื้อละ แบบที่ราคาดอนทอย
พุละเล่าหลวงมาทั้งพุละทางบึงโขงหลงแปะบ้านแพงติดน้ำโขง
เวลาผ่าป่ามันจะ ออกจะเย็นๆนะคะ
คนกินแต่ปลาน้ำโขงไหลแล้วมากินปลาหนองทอยบางรูปปีนี่ว่าสัต
ได้ปลาแล้วก็พาเมื่อแล้วคนพากันหนาวเนาะ
มาคู่ปีคือกันครับ
อากาศครึ้มแล้วค่ะนี่
พี่น้องทางบึงโขงหลงนักทำตะกร้า มาจากอำเภอเฝ้าไร่ก็มีเมื่อวานผมไปถามเบิ่ง
โอ้มาไกลเลยติ
แต่ว่าผมมักลุงหนึ่งมาจากทางบ้านเดือสีคันชัยนี่แหละ
9 โมงพอได้เพิ่นลงนะ
แล้วมานอนอยู่นี่ 2 คืนละ
ทางนั้นหลายทางนั้น
ลุง อยู่บ้านเดือเนี่ยคือผมมานอนบ้านพุ่นก็อยู่ใกล้ๆหนึ่งไม่บ่เมื่อได้ผู้สาวมาหาอยู่แล้วอ่ะ
ทางนี้บ่มีไผมาทางนี้เนาะ ทางนั้นพุ่น
โอ้นี่นะหน้ากองอำนวยการนี่ครับมันมาหยอกกันแล้วนี่นะ
หลายอยู่
กันได้มองไม่มานกับป้อยลงตะกันเอาพร้อมกัน9 นาฬิกาพุ่นละ
ก็อำนวยการนี่
เอาขึ้นกับได้ดอกนี้กำนันยืนเบิ่งอยู่
กำนันก็
เอาลงเอาลงเอาพร้อมกัน
โฆษณาขนาดเลยนะ
นี่แหละมันอยู่ไกลกองอำนวยการมันหลักบ่ได้เด้บ่คืออยู่หลีกๆกันกันชื่อไม่เท่าบ้านดอนงิ้วอยู่ทั้งพ้นกันสิบ่เห็นดอกเอารถ
มาแต่ทางไหนเนาะ
โอ้ยบางคนบักใหญ่กระดุ้งพ่ออย่างนี้
บึงคงลง
บ่สมส่วนกระดุ้งเอ้ยนี่ฮะเลยบางคนกับกระดุ้งนะ
โอ้ได้ยินข่าวจากไสคะ
แบบเจ๊ป้องเนี่ยมันต้องเอากระดุ้ง
โอ้ไทบ้านข้างเขาเจ้าฮู้จัก
10 เมตร
เขาเจ้าไปเอาตลอดเนาะไปหมองนั้นแน่ไปหมองนี้แน่เขาเจ้าก็ฮู้จักเขาเจ้าก็มา
ตัวถังใหญ่ปาน เปิดเพลงไปไม่เท่าฟังดูตอม
นี่
อันเพลงไหนสั่งไม่เท่านะเปิดรถเลยฮะ
กำลังรอเวลาเด้อค่ะนี่รอเวลาอันเพื่อสิ
ถือโอกาสเลย
ฮอด9 โมง
เพลงไหนจะเปิดใส่ไม่เท่าได้เปิดรถมันนี่มีโอกาสแล้วล่ะ เราประกล้าศให้ดอกเพราะว่ากำนันจ้างมาเปิดแล้วเนาะ
สิไปเลาะทางพุ่นก่อนมองรถหลายๆ
บริเวณหนองในหมู่บ้านในวัดของเรานะครับเป็นการพัฒนาร่วมกัน
อันนี้บรรยากาศโอ้ทางนี้หลายอยู่ทางนี้ เขาเจ้าเอ็ดห้าง
ถือว่าเมื่อนี้เขาก็ได้มาร่วมทำบุญนะครับได้มาร่วมบูรณะพัฒนาในหมู่บ้านในบริเวณหนองของเราร่วมกันนะครับ
เอ็ดห้างพอดี เตรียมตึกเนาะ
ส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้ในการซื้อพันธุ์ป่ามาปล่อย ฉะนั้นก็ขอบคุณพี่น้องเราที่มีส่วนร่วมนะครับวันนี้นะครับ
รอถ้า เวลาเอาฤกษ์เอาชัย9 โมงพุ่นเนาะ เอาไปหยังคือผิงไฟซะบัดนี้สิลองเอาปลามาผิงไฟบัดนี้ นะคะ บรรยากาศหนองทอยค่ะมื้อผ่าป่านะคะ ทางนี้หลายในโซนทางนี้ เดี๋ยวเพิ่นจองที่ไว้ จองที่ไว้อันถ้ายืน แห 100
พี่น้องที่ มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำเขาบริการอยู่ข้างกองอำนวยการ
สะดุ้ง 100 พุ่นล่ะ แต่อันสะดุ้งใหญ่น่ะ1,000 บาท
สำหรับพี่น้องหลังคนที่มาแต่ไกล
สะดุ้งกลาง 500
อยากเข้าห้องน้ำอยากใช้ห้องน้ำนะครับเขามีห้องน้ำอยู่ฝั่งกองอำนวยการฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ
เล็ก 100
อยู่เลาะทางเข้าเขาเดี๋ยวมีห้องน้ำนะครับ สะดวกนะครับเอาแล้วแต่พี่น้องสะดวก
โอ้ทีมบ้านดอนทอย
แต่ว่าจะเอาลงน้ำเด้อ
ทีมดอนทอยมาแล้ว ยายที่ตึกปานมันมานนะ
ห้องน้ำบริการนี่แหละฝั่งกองอำนวยการทางด้านทิศตะวันตกนะครับมีห้องน้ำนะครับ
ที่ถ่ายตอนนะ ถ่ายตอนอยู่อันตอนฝนตก น้ำขึ้นนะ เราได้ปลามาละมาแล้วทีมดอนทอย <laughs> มาเอาปลาก็ผิงไฟ
มีเรื่องอยากประชาสัมพันธ์อยากหาหมู่มีเรื่องอย่างต่างๆมากองอำนวยการนะครับเขาประชาสัมพันธ์
<laughs> มาเอาปลาผิงไฟเนาะ
นะครับ
<laughs> มันบ่แดดมันหนาวบ่หรือใด
หนาวแล้ว
ควงแหบ่หนาวบ่ฮะ
ยอมแล้วยังบอก
โอ้อันนี้บ่อุปกรณ์ที่ลงนะ ของเจ้าบ่ของเจ้าเด้ เฮือบ่ ลงห่างโอ้ห่างพอติห่างสะดุ้งบ่ โอ้เพิ่นอันนี้เพิ่นสิขี่ลงไปเลยได้อันนี้เนาะ เพิ่นเอาโฟมเพิ่นเอาโฟม โอ้ อันนี้เพิ่นก็อันล้อรถเพิ่นได้หั่นเนาะ โอ้
ช่องไหนยาย
ค่ะ
ช่องไหนยูทูบเบอร์ช่องไหน
กิติมาสาวบ้านดอนค่ะ
ฮะ
กิติมาสาวบ้านดอน
สาวบ้าน
สาวบ้านดอนทอนี่แหละค่ะ
ข่าวอันนั้นเดียยาย
ค่ะ
ยูทูบเบอร์บ่ได้ติดตามข่าวอันยายไทย12 ล้านน่ะเด้
โอ้มาแต่ขอนแก่นก็มีติมาแต่หนองบัวลำพูก็มีสายมาแต่อันบึงของหลวงมาแต่เซกาทางนั้น มาแต่บึงของหลวงแล้ววะ ปลาโดใหญ่มันกระโดดไปเลยบ่หรือว่ามันบูไป
โอ้ย กระโดดลุได้ล่ะกระดูก
เออ
มาตึกบาทเดียวเท่านั้น
ปลาตองกายดิ
ปลาตองไก่เคยได้4 กิโล9
4 กิโล
4 กิโล
สะดุ้งอัน จักศอก
8 ศอก9 ศอกนี่แหละ
8 ศอก9 ศอกปลาเคยได้หลายพวก
เป็น20นี่น้องไส้บ้านนี่นะบ้าน
ค่ะ
ดงเสียวนี่นะ
ลงเสียว
น้องไส้บ้านน่ะ
ได้ปลาฮะ
จ้ะ
เอามือใดฮะ
โอ้เขาเจ้าลงในวันที่4
เด้ ปลาได้เคยปลาใหญ่ได้เพิ่นเนาะเพิ่นได้
ไม่ได้
ปลาตองกายปลาเสื่อมปลาขาวพอแล้วเนาะ
ได้ทุกอย่างอะล่ะบ่ได้แต่ปลาโดใหญ่ล่ะน้อยน่ะได้อยู่
ได้ บ่ได้แต่ปลาโดใหญ่
ปลาโดตัวใหญ่น่ะบ่ได้เคยได้ดอกมีแต่รู้
จะรู้
แต่ตัวน้อยน่ะเคยได้
ปีกายนี่มงนั่น ข้าเจ้าได้ปลาโดนะตึงขึ้นมาได้แต่ปลาโดปลาโดปลาโดโอ้ยโอ้หมานแท้อันเนี่ยวะ
ปีกานี่ตะนึกในปลากระโหวะเป็นทะลุอยู่
ปลากระโห
จ้ะ
แดดออกมาแล้วพอดี หลังจากที่ครึ้มๆครึ้มๆเป็นสีหนาวๆเป็นสีเย็นๆเนี่ยจังหน่อย
ฝนตก
ฝนตกในทรงนี้ดิ ปีนั้นหั่นฝนตกห้ามหมอลำเปียกเบิด หมอลำมากับ ห้ามหมอลำได้บัดนี้ ปีนี้บ่มีหมอลำปีนี้ งดว่าซั่นพุ่นล่ะ โอ้ แหเพิ่นคือสีนั้น แหเพิ่นคือสีนี้เพิ่นย้อมเอาบ่หรือใด
จ้ะก็ออกสีย้อมไหมย้อม
โอ้ มีผู้หนึ่งปีกายนี่แหเพิ่นสีส้มนะถือขนาดเลยหาเอาหาเอา แล้วแต่ปากเลยเนาะแล้วแต่ปากหมานปากบ่หมานเลยเนาะ
แล้วแต่สะดุ้งคือกัน
แล้วแต่สะดุ้งคือกันแม่นบ่
ด่างหมานด่างบ่หมานดะผู้ว่าผู้ให้เมียก็มีคือกัน
บ่ผู้ใดผู้บ่ได้หั่นแหละติ
ผู้บ่ได้ก็มี
ค่ะ อันนี้
ไปบางหมองบ่ได้กินเลยแหละ
ลางหม่องบ่ได้ติลางหม่องได้ติ
ปิ้งกินมาหลังเมียเลย
<laughs> ปิ้งกินแล้วก็เมื่อแล้ว
บอกกันปิ้งว่าเนี้มารถหนึ่งสิกะเก็บมาเก็บมาของไผมีเท่าไหร่เทมารวมกัน
ค่ะ
ปิ้งกินแล้วก็พากันเมียเลย
<laughs> ปิ้งกินแล้วก็พากันเมื่อติ
หักไปมักไป
ไปมักไปติ
มัก
มักไปเนาะม่วนได้แม่นบ่ ไปหม่องนั้นหม่องนี้หั่น
ไปคุยกันบ้าง
คุยกันไปไปทงนั้นอันหนองนั้นหนองนี้เด้อติ
ไปมี
บ้านท่าแลบ้านท่าแลนะ
เข้าเต็มหนึ่ง
โอ้
ย่อกระดุ้งไปอยากได้
ปลามีแต่เท่าติ
เข้าหลายอยู่บ้าน
โอ้ มันเป็นหนองซ้ำบ่ในหนองหยังฮะ
อันที่ว่าน้ำสงครามไหลตกน้ำสงครามเหมือนข้างบ้านเขาเจ้าน้องแขงกุดเพิ่นเอิ้น
ค่ะ
คนหลายนั่นก็ได้ อยู่กลางนั่น
เต็มถุงปุ๋ยเลย
ได้เต็มถุงปุ๋ยอ่ะ
ปีกายนี่ฮะ
ปลากระโห้ก็ได้
ปลากระโหก็ได้ <laughs> เราคือหมานเนี่ย
เขาหมานหากินหมาน มันเฮ็ดงานอยู่เกษตรคำตะกา
บ่โอ้ เพราะอันว่านแหลงหาวขึ้นมามีแต่ปลาเฮ้ย
อันนี้กระดูก
โอ้ เป็นตาสะออนเนาะวะ
กระดุ้งมัน12ศอก
12ศอก
มันดังยังไง
มันเป็นน้ำอัน น้ำแห้งบ่หรือเป็นน้ำกระดุงหรือเป็นน้ำเส้นน้ำหยัง
เป็นน้ำผู้ใดยกท่านกับท่านเลยบางคนยกบ่ทันเนาะ
ยกบ่ทัน
ยกบ่ทันปลาก็ออก
มันไปก่อน มันไปก่อนดิ อ่า มาหาเวลาขึ้นห้างนั่นนี่ขึ้นห้างตึก
อ่างสูงๆอะ
มันสูง มีอยู่สี่ห้าอันบ่อันกระดุงใหญ่นะสะดุ้งใหญ่
น้องพำน่ะเนาะแต่เก่ากระดุงใหญ่หลาย
บ่คะ
จ้ะ
น้องผำอะ
น้องพำนี่บ้านเฮียงเราทางเขาอากาศนะ กระดุ้งใหญ่ อู้ หลายอันนั้น
ใหญ่ อันนี้บ่ อันละพันนี่บ่
เออ
วันนี้เพิ่นถืกบ่
ถืก อุ้ย เขาเจ้าเอาขึ้นบาทละเข่งพุ้นละปลาขาวอะ ปลาขาวปลานั่นบาทละเข่ง ปลาตองกาย ปลาขาว
ปลาบาทละเข่งโห
โอ้ย เขาเจ้าขาย
วันนี้เวลา 30 บาดเวลาเขาเจ้าคนหลายๆ ลงแล้วมันก็แตกมาหากระดุ้งใหญ่เลยเนาะ
ไปไสกระดุ้งใหญ่นั่งอยู่ก็ได้ หลาย ไปทางบ้านม่วงได้บาดนี้
ทางบ้านม่วง
ปลาขาวบาท 2 บาท 3 เขาเจ้า
ปลาขาวนะ
แต่กระดุ้งน้อยนี่ก็ได้ทุกคน
ติ แสดงว่าปลาหลายเนาะ
บ้านคำอ้อดอนแดงเพิ่นนั่น
ปลาหลายนะคะ นั่นเข้าถืกระดุ้ง
อันปลาแดงอันกระดุ้ง 8 ศอกหนึ่งเนี่ย ปลาตองกายสี่ ปลาขาว อันปลาใหญ่ๆ น่ะนะ ปลาเก้ง ปลาหยัง ปลาตะเพียน ปลา
คุ้มเลย คุ้มเลยแม่นบ่
อันนี้ปลาโดก็ได้
ปลาโดก็ได้อีก
เออ
พอดีอัน
ปลากระดุ้งเจ้ามันเหนียวเนาะ
พอดี 100 หน่อย
บ่มาแล้ว
ทางไหน
ห่างแหหรือห่างไหน
ผู้ใด
ห่างแหนี่ห่างเขาเจ้าอยู่หลักนี่
บ่
แต่เขาเจ้ามา เขาเจ้ามาแล้ว
คือสวยแล้วติ
พวกกันเขาแม่นพวกกระดุ้งมันสิมาแต่เช้านะ
ถ้า 9 โมงพอดีค่ะนี่
เขาเจ้าบ่มา
แต่ตลาดนัดโคกระบือก็มีคือเก่าเลยค่ะ วันจันทร์ มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ผ่าปลาหนองทอย มื้ออื่นวันอาทิตย์ วันจันทร์ก็พบพ้อกันนะคะ ตลาดนัดโคกระบือคือเก่าค่ะ เจอกันนะคะ อันนี้มาพบมาพ้อเพิ่นตึกกระดุ้ง เพิ่นถามเพิ่นว่าเพิ่นไปไสมาไสแน่นะ เพิ่นไปเป็นคาราวานคือกัน เพิ่นก็ไปสุขม่วนซื่นโฮแซวไปเป็นทีมคือกันเพิ่นว่า ยายกำลังกางกระดุ้งอยู่ กระดุ้งนี่ 100 นะคะ แหก็ 100 ปีนี้บ่หลายปานใดคน ถ้าเบิ่งค่ะเวลาลงเอา จะหลายหรือจั่งใด ตอนนี้ยัง 8 โมงอยู่ ยังบ่ถึง 9 โมง ไปเบิ่งโซนทางพุ้นก่อน โซนทางหลายๆ แถวนี้บ่มีแถวนี้ ทางนี้คนหลาย ทางนี้สะดุ้งหลายนะคะ แหก็หลายนะคะ เพิ่นลงเลย เพิ่นบ่ได้มีอัน มีตั้งนะ ตั้งยืน ตั้งงอยนะ กำลังกางสะดุ้งก็มีพอดี พู้นเด้ ทางนี้หลายอยู่ หลายเติบ หลายแน่ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งทางนั้นอีก โซนทางนั้น โซนทางนั้นหลาย รอเวลาไปก่อน 9 โมง 9 นาทีบ่ 9 โมง 9 นาทีว่าซั่น 9 โมงตรงบ่ เออ เดี๋ยวเลาะไปทางนั้นก่อน ลองเลาะไปหม่องคนหลายๆ ก่อน เดี๋ยวนี้หาก็ 8 โมง พู้นเด้ มาแต่ทางไหนเนาะ
บอกเขาเจ้า
วานอนครับ
วานอน
ครับ
บอกเขาเจ้าเอาเอ็มร้อยรอมาทาง
ปีกายนี่มาอยู่บ่คะ
ฮะ
ปีกายนี่มาอยู่บ่
บ่ได้มาครับ มาปีนี้
มาปีนี้นะ
ครับ ครับ กำลังมาทดสอบ
มาทดสอบบ่
ทดสอบ ทดสอบ
ทดสอบค่ะ หากบ่หลายฮะ ปีกายนี่ได้ หรือว่ายังบ่ลงหนองบ่ ปีกายนี่เต็มหนองเลย มันหนาวเด้ มันหนาวว่าซั่น หม่องนี้หลายละ แถวนี้คนหลายแน่ ปลาก็สิหลายเด้ เพราะว่าเอามาปล่อยหลายเติบอยู่ได้ปลากัน โอ้ อันนี้เพิ่นอันนี้ อันที่แนวตัก ตักเอาใส่ของเลย ของใหญ่ยังบ่เห็นนะ ของใหญ่ ของใหญ่ ค่ะ กิตติมาสาวบ้านดอนค่ะ สาวบ้านดอน
สาวบ้านดอน
ค่ะ สาวบ้านดอนทอยนี่แหละค่ะ ค่ะ ยังอันเอาปลาใหญ่เนาะ มาแต่บ้านใดคะ บ้านใหม่ไชยมงคล อยู่ทางหนองส้นพ่อบ่ โอ้โห เดี๋ยวมาทางหนองส้น เคยไปดอนเตย ดอนเตยไปถ่ายตลาดอันนัดโคกระบือ อันนี้หันสองตลาดนัดโคกระบือ <laughs> วันนี้เพิ่นพาปลาหนองทอยก็เลยมาถ่าย เอาบรรยากาศหนองทอยค่ะ ทางนี้หลายเด้ โอ้ ทางนี้ โซนทางนี้หลาย ถ่ายเอาบรรยากาศก่อนค่ะ ยังบ่ถึงเวลาค่ะ เพิ่นว่า 9 โมงตรงเลยว่าซั่น บรรยากาศเนี่ยที่พากันเตรียม มาหลายค่ะ มาทางไกล มาทางไกลหลายอยู่ บางคนเพิ่นว่าปีกายเพิ่นก็มา แต่เพิ่นบ่ได้ วันนี้ต้องขอจากปู่ยวงนะคะ เพิ่นสิให้อยู่ เจ้าของที่ เจ้าของคุ้มอยู่ คุ้มครองบ้านดอนทอยนี่แหละค่ะ อันนี้เพิ่นเป็นนายฮ้อยงัว แต่วันนี้เพิ่นทางบ้าน ผ่าป่าซะเพิ่นว่า คะ อะไรคะ ของใหญ่บ่ ใส่ของใหญ่บ้านไหน ของใหญ่บ้านใดคะนี่ โพธิ์ไทรทอง โอ้ ของใหญ่โพธิ์ไทรทองว่าซั่น เออ ขอนำปู่ยวงหรือยังล่ะ ของใหญ่นี่ ฮะ โอ้ ได้จักกิโลของใหญ่นี่
ไปขายล้นของ
ฮะ ล้น
เต็มของนี่หามขึ้นไปขายอยู่
หามขึ้นภู กองอำนวยการพู้นว่าซั่น โอ้ ผู้เดียวของใหญ่ขนาด เต็มคู่ปีบ่ โอ้ หมานเนาะพระเจ้า ของใหญ่ เตรียมลงของใหญ่ ผู้เดียว ผู้เดียวเพิ่นเอาลงแล้ว กำลังหางลงผู้เดียว โอ้ ผู้เดียวของใหญ่อีก อันนี้ก็ของใหญ่ ของใหญ่หลายเลยผู้เดียว จ้า แซ่บๆ ค่ะ กินก่อนลงเนาะ มันมาเด้อ ขอนำปู่ยวงก็ได้เลย เพิ่นให้เมืออยู่เมือกินเลยเพิ่นละ โอ้ อันนี้เพิ่นเอาโฟม เพิ่นนั่งโฟมเลยเนาะตอนนี้ โอ้ ของใหญ่ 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 โอ้ ของใหญ่เนี่ยมันหยังคะ สะดุ้งบ่ สะดุ้งกับแห สะดุ้ง สะดุ้งใหญ่บ่ 10 ศอก โอ้ กระดุ้ง 10 ศอกผู้ใดว่าซั่น ของใหญ่นี่ โอ้ คือได้การแท้ของใหญ่นี่ มาจากบ้านใดคะ นาว่า แต่นาว่า ผู้ใด ทางนี้หลาย มาทางนี้จะเต็มเลย สุขสันต์นิรันดร โกงมันบ่ ผู้ใด เพิ่นเอาลงแช่เนาะ เพิ่นเนี่ย เอากระดุงใหญ่ 10 ศอกติ กระดุงใหญ่ ค่ะ 2 ศอก 12 ศอก 12 ศอก วันนี้ไปแล้วค่ะ จะไปอัน ขี่ซาเล้งเลาะก่อนบาดนี้ค่ะ พอดีอ้อมหนองเลย โชคดีจ้า ได้ปลาทุกคนเด้อ ให้ได้ปลาทุกคน
บ่ทันได้ซื้ออยู่
ทีนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ เวลาเอาปลาลงปลาค่ะ แล้วจะมีสัญญาณลงเอาปลา จั่งสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า